อนาคตของประเทศไทยไม่ใช่เรื่องว่าจะทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใครครับแต่มันเป็นการยืนยันเรื่องง่ายๆพื้นฐานที่สุดก็คือประเทศไทยต้องเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางออกทางเดียวที่เหลืออยู่ประชาธิปไตยที่ประเทศไทยไม่มีรัฐประหารอีกในอนาคต แค่นี้เองครับง่ายๆครับจะทะเลาะกับใครหรือไม่ทะเลาะกับใครแต่ต้องยืนยันในหลักการพื้นฐานอย่างนี้แต่ที่ประเทศไทยมีประชาธิปไตยไม่ได้มีรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เพราะมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งที่ยังฝักใฝ่เผด็จการที่ยังไปรับใช้เผด็จการถ้าไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไปเป็นนั่งร้านให้เขาหรือไม่ก็รับใช้พวกเขาตรงๆเลย การมีนักการเมืองอย่างนี้แหละที่ทำให้เผด็จการมันไม่สูญหายไปจากประเทศไทยเสียที ขอโอกาสนี้ ให้ประชาธิปไตยไทยเติบโตและเบ่งบานขอโอกาสก้าวไกลสองใบครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่คือเหตุผลทำไมต้องเลือกก้าวไกลกับธนาธรครับ และ
พี่โอ๊คพี่โอ๊ค มีพาดพิงเหรอ
พาดพิงผู้แทนพูดพาดพิงนักการเมืองทั้งประเทศ ถ้าคุณไม่ชอบนักเมือง คุณอย่าไปนักการเมือง นักการเมืองคือคนที่เสียสละประชาชน
ทุกท่านครับผมเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่างนี้ครับ นักการเมืองเป็นอาชีพที่มีเกียรติทำไมทราบไหมครับ เพราะนักการเมืองเป็นอาชีพเดียวในประเทศนี้ที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชน และอาชีพที่แต่งตั้งโดยตรงจากประชาชนก็เพราะมีประชาธิปไตย นักการเมืองที่ไม่เคารพประชาธิปไตยคือนักการเมืองที่ไม่เคารพจริยธรรมของวิชาชีพตัวเอง
แล้วแล้ววันนี้มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
อ้าว
อ่ะ เฮ้ย
ให้ให้สามสิบวิ
ผมถามมันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
ให้สามสิบวิสามสิบวิ
ผมถามหน่อย มันไม่มีประชาธิปไตยตรงไหน
สวสองร้อยห้าสิบคนที่เป็นประชาธิปไตยไหมครับ
อ้าวแล้วคราวที่เลือกตั้งนายก สองร้อยเท่าไหร่โอ้โหสองร้อยห้าสิบสามใช้สวหรือเปล่า
แล้วที่กกตไปเปลี่ยนสูตรคำนวณปาร์ตี้ลิสต์นี่ถูกต้องไหมครับ
อ้าวพอหอมปากหอมคอ
เอา
กก
พอ
พอพอพอ
ตแต่งตั้งโดยใครครับ
พอ
หอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอครับ
อ้าว
เราตั้งคำถามกับเวทีดีเบตว่าทำไมต้องเลือกพรรคท่านครับแต่ละท่านได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น เศร้าเศร้าเศร้าบ่เว้าหลาย นั่ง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 ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน เราต้องฟังความคิดเห็นต่างกันได้ได้
ครับ
เราต้องยอมรับความคิดเห็นกันให้ได้